นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ บทที่ 27 แขก เธอครับ เสร็จหรือยังเนี่ย หลังจากอุ้มเธอขึ้นบันไดมาแม่ขุนก็หลอกล่อให้ลุกตายใจ แต่พอเดินผ่านห้องเท่านั้น ลูกตาลก็หลบเข้าห้องนอนของตัวเองทันที เธอบอกว่าขออาบน้ำก่อน ลุกก็ยินยอมตามที่เธอบอก เขากลับไปอาบน้ำ จากนั้นก็มาหาเธออีกทว่าพอมาถึง ลุกเคาะประตูอยู่นานสองนาน ลูกตาลก็ไม่ยักกระเปิดออกมาสักที ลูกตาลอยู่ในนั้นหรือเปล่า นี่มันนานแล้วนะ คุณลูกคะ คุณลูกตาลให้มาเชิญไปข้างล่างค่ะ แม่บ้านเดินเข้ามาเรียนเจ้านาย คุณลูกตาลอยู่ข้างล่างเหรอ ไปตั้งแต่ตอนไหนล่ะ ก็ไม่เห็นเธอมาบอกกัน เธอปล่อยให้เขารออยู่นานสองนานเชียวนะ พ่อเลี้ยงก่อนมาค่ะ คุณลูกตาลลงไปรับแขกเมื่อสักชั่วโมงก่อน หลังจากได้ยินคำบอกของแม่บ้าน เจ้าของอัศวธาดาคนใหม่ ก็เดินจำเอาลงไปข้างล่าง ในห้องรับแขกไม่มีใคร ดวงตาสีฟ้าตวัดมองแม่บ้านที่เดินตามมา อยู่ไหน ศาลาด้านหลังค่ะคุณลุก แม่บ้านตอบตะกุกตะกัก จากนั้นก็รีบแยกออกไป ขืนอยู่ก็คงไม่ได้เป็นสุข คนบ้านนี้เขารู้กันว่า คุณลุกทั้งหึงและหวงคุณลูกตาลมากแค่ไหน สมัยก่อนมีเรื่องชกต่อยกับคุณไตรตลอด แล้วพอหมดคุณไตรยังจะมามีพ่อเลี้ยงกรอีก นึกว่าบ้านจะสงบสุข ที่ไหนได้มีปัญหามากกว่าเดิมซะอีก ลุกเดินลัดเลาะออกไปที่ศาลาด้านหลังบ้าน ภาพของชายหญิงที่นั่งสนทนากันนั้นทำให้หัวใจเขากรุ่นกรุน เคยเป็นแบบไหนก็ยังเป็นแบบนั้น เขาเคยห่วงผู้หญิงคนนี้มาแต่ไหนแต่ไร แต่ไม่ได้ห่วงมั่วซั่ว ก็แค่ห่วงแค่กับคนที่คิดจะเข้าหาเธอ แบบที่ไม่มีจิตใจสะอาดบริสุทธิ์เท่านั้น คุณลุก พ่อเลี้ยงมาเยี่ยมนะคะ ลูกตาลหันมายิ้มให้กับเจ้าของบ้าน เธอให้พ่อเลี้ยงก่อนนั่งรอไปก่อน ส่วนตัวเองเข้าครัวทำอาหาร เพราะเห็นว่าแขกยังไม่ได้รับประทานอาหารมา ส่วนลุกเองก็ยังอาบน้ำไม่เสร็จ และถ้าขืนให้คนไปแจ้งก่อน ลุกก็อาจจะไล่แขกกลับไป ก่อนที่จะได้รับประทานอาหารนะสิ สวัสดีครับคุณลุก พ่อเลี้ยงก่อนทักทายเจ้าของบ้านที่หน้าบึ้ง คล้ายกำลังไปกินรังแตนที่ไหน สวัสดีครับ เขานั่งลงข้างๆลูกตาล ลุกปรับอารมณ์ของตัวเองให้เย็นลง ไม่เช่นนั้น เกรงว่าอาจจะทำอะไรที่เสียมารยาทเอาได้ เดี๋ยวคะแนนความประพฤติเขาจะลดลงนะสิ ไม่เห็นโทรบอกผมก่อน เจ้าของบ้านถาม ถ้าบอกก่อนจะได้เตรียมต้อนรับขับสู้ อีกความหมายก็คือจะได้หาทางให้ลูกตาลออกไปจากบ้านก่อน และลูกจะได้รอรับแขกอยู่คนเดียวยังไงล่ะ ถ้าโทรบอกก่อน ผมก็ไม่ได้เจอกับคุณลูกตาลสิครับ ดูเหมือนพ่อเลี้ยงกรเองก็จะรู้ทันลุก มาแบบนี้ละถึงจะได้เจอหญิงสาว แต่ดูเหมือนว่าความหวังของกรจะหมดท่าแล้ว เพราะคุณลูกตาลบอกว่าเลิกแต่งงานเป็นปีหน้า กลายเป็นว่าตอนนี้ก่อนต้องกินแห้วเข้าไปอีก สุดท้ายชิ้นเนื้อแสนงดงามตรงหน้าก็ถูกหมาคาบไปกิน แต่พอคิดว่าลุกเป็นหมาพ่อเลี้ยงก่อนก็หัวเราะออกมาคนเดียว เขาเสียอาการจนกระทั่งเจ้าของบ้านถาม คุณเป็นอะไรครับ อ๋อ เปล่าครับ พ่อเลี้ยงก่อนตอบ เรื่องของไตรถ้าไม่ได้คุณเตือน คนของผมไม่ตายก็คงเจ็บตัว ลุกกดศีรษะให้ก่อนเป็นเชิงขอบคุณ รอในอนาคตว่าจะตอบแทนอีกฝ่ายแบบไหน อย่างไรเสีย บริษัทของเขากับพ่อเลี้ยงก็ต้องร่วมงานกันตลอดอยู่แล้ว ถ้าพูดถึงไตร ผมก็ไม่คิดว่าเขาจะทำอะไรโง่ๆขนาดนั้น ไม่คิดด้วยว่าเขาจะทำจริง พูดมาแล้วก็รู้สึกแย่ ก่อนเองก็มีโอกาสคบหากับไตร บางครั้งคนเราก็ไม่ชอบทำอะไรฉลาดหรอกครับ แล้วก็หาเหตุผลไม่ได้ด้วยสิ ความโกรธ ความอิจฉา ความแค้น มันมักจะชักนำเราไปสู่ทางหายนะ คุณว่าไหมล่ะ พ่อเลี้ยงก่อนพยักหน้าเห็นด้วยกับลูก ไม่แค่ไตรที่โดนตำรวจจับ เห็นว่าพิชา ลูกสาวอดีตอธิบดี ก็ต้องเข้าให้การกับตำรวจเช่นกัน คนใกล้ตัว สนิทสนมกันมากแท้ๆ นี่ผมก็ว่าจะไปหาพิชานะครับ ถ้าไม่ติดต่อเลยก็ดูไม่ดีหรอก แม้นบิดาจะเสียชีวิตไปแล้ว แต่พ่อเลี้ยงก่อนก็คงไม่ทำตัวห่างเหินกับอีกฝ่าย เพราะก่อนเห็นพิชามาตั้งแต่เด็ก ถ้าหากอันไหนช่วยได้ ก่อนก็จะยื่นมือเข้าช่วยเหลือ แล้วก็ผมขอแสดงความยินดีด้วยนะครับคุณลุก ก่อนเลื่อนมือไปจับกับลุก แสดงความดีใจ เพราะได้ผู้หญิงที่ตรงกับใจไปครอบครองแล้ว ลุกหันไปมองลูกตาล พอลูกตาลพยักหน้าว่าได้บอกเรื่องงานแต่งของเธอกับลุกแล้ว อีกฝ่ายก็ค่อยยิ้มออก ลุกรีบจับมือกับพ่อเลี้ยงกร แบบเนี้ยค่อยชอบใจกรขึ้นมาหน่อย ถือโอกาสเรียนเชิญเลยนะครับ ไม่ว่าจะยังไงผมก็ต้องไปอยู่แล้วครับ พ่อเลี้ยงกรเบนสายตาไปที่หญิงสาวที่นั่งข้างๆลุก จากนั้นเขาก็กล่าวต่อ ผมอยากเห็นว่าคุณลูกตาลจะสวยแค่ไหนตอนที่ใส่ชุดแต่งงาน แค่ประโยคเดียวกันของพ่อเลี้ยงกรเส้นเลือดข้างขมับของลุกก็เต้นตุบตับ เขาหันไปหาหญิงสาวที่กำลังยิ้มลุกทำหน้าบึ้งตึงหน่อยแน่กล้ายิ้มให้กับผู้ชายอื่นต่อหน้าว่าที่สามีแบบเขาอย่างนั้นเหรอ แขนยาวกอดหมับเข้าที่เอวบางรั้งร่างอีกฝ่ายเข้ามาหาพร้อมๆกันนั้นลุกก็จูบแก้มลูกตาลโชว์พ่อเลี้ยงกรมันซะเลย สำหรับผมแล้วคิดว่าวันงานลูกตาลน่าจะสวยมากสวยจนใครต่อใครต้องมองแน่ล่ะครับลุกกล่าวจากนั้นก็รีบทำหน้าเจ็บปวดเพราะลูกตาลหยิกเอวของเขาไม่ยอมปล่อย ป่านนี้แม่บ้านคงตั้งโต๊ะเรียบร้อยแล้วล่ะค่ะไปทานอาหารกันเถอะฉันทำสุดฝีมือเลยนะคะ ลูกตาลแกะมือของลูกออกหันหน้าไปหาพ่อเลี้ยงก่อนก่อนจะเดินนำแขกออกไปก่อน คุณลูกตาลบอกผมว่าตอนผมโดนไอ้เด็กขี้ยาทำร้ายที่หน้าโรงแรมอันที่จริงแล้วนั่นไม่ใช่เด็กขี้ยาแต่เป็นคุณลุกสองหนุ่มยืนคุยกันหลังจากที่ลูกตาลออกไปแล้ว ตอนนั้นผมหวงเมียนะต้องขอโทษด้วยนะคุณอยากได้อะไรเป็นการทดแทนล่ะ โครงการหน้าผมอยากได้ราคาพิเศษสำหรับค่าเจ็บตัวของผมเอาเป็นว่าผมจะบอกอีกทีก็แล้วกันนะครับ ผมหวังว่าคุณลุกจะจดจำคำของตัวเองเอาไว้ พ่อเลี้ยงก่อนเดินนำออกไปก่อนที่แท้คนที่ทำให้เขาเข้าโรงพยาบาลก็คือลุกอันที่จริงแล้วอยากทำให้ลุกเข้าโรงพยาบาลคืนบ้างหากแต่มันจะได้อะไรล่ะก็ได้แค่ความสะใจสู้เอาความแค้นนั้นมาหาผลประโยชน์เข้าบริษัทดีกว่า หลังจากรับประทานอาหารเรียบร้อยพ่อเลี้ยงกรอยู่คุยแล้วก็รับของว่างต่อประมาณ3 โมงเย็นอีกฝ่ายก็ขอตัวกลับ ลูกตาลขึ้นไปนอนพักบนห้องลุกกลับไปทำงานของตัวเองต่อเหมือนกันพอช่วง2 ทุ่มคนทั้งสองก็มาเจอกันที่ห้องออกกำลังกายโดยไม่ได้นัดหมาย ลูกตาลหยุดชะงักเธอเจอว่าที่สามีกำลังวิ่งอยู่บนลู่วิ่งไฟฟ้าสายตาที่ลุกมองมานั้นดูอย่างไรก็เจ้าเล่ห์ชอบกลลุกสวมแค่กางเกงขาสั้นท่อนบนเปลือยเปล่าเขาถึงกับกดหยุดลู่วิ่งจากนั้นก็หันมาเผชิญหน้ากับเธอ ฉันจะไปแล้วเธอตามสบายเลยนะ เขาก้าวลงมาจากลู่แล้วเดินไปหาอีกฝ่ายดวงตาสีฟ้าเอาแต่มองร่างระหงซึ่งเธอสวมชุดออกกำลังกายรัดรูปต้องบอกเลยว่าทุกสัดส่วนของลูกตานั้นถูกใจลุกเป็นอย่างยิ่ง ทำไมต้องทำท่าทางกลัวฉันมากขนาดนั้นด้วยล่ะ เปล่านี่คะ กลัวที่ไหนกัน รู้ดีว่าเธอยั่วโมโหเขาบนโต๊ะอาหาร เพราะลุกเอาแต่ถึงเนื้อถึงตัว แสดงความเป็นเจ้าของเธอไม่ยอมหยุด ดังนั้นเวลาพ่อเลี้ยงก่อนพูดอะไรออกมา ลูกตาลก็มักจะแซงเห็นด้วย ทั้งๆที่ลุกแย้งจนไฟแลบ เขาดูหัวเสียมาก เพราะเธอไม่เข้าข้างเขา คนอะไรไม่ทำตัวสมเป็นผู้ใหญ่เอาเสียเลย ลูกตาลเดินเข้าไปข้างใน เมื่อเห็นว่าลุกจากไปแล้ว เธอวางข้าวของที่เตรียมมา จากนั้นก็เริ่มยืดเส้นยืดสาย แต่พอเงยหน้าขึ้นมาอีกครั้ง ลูกตาลกลับได้ยินเสียง การกดล็อกประตู คุณจะทำอะไร แบบนี้ไม่ดีแล้ว ดูจากใบหน้าเล่ร้ายแบบนั้น จ้างให้ลูกตาลก็ไม่เชื่อ ว่าเขาอยากจะกลับมาคุยกับเธอ หรือทำอะไรทำนองนั้น จำได้ว่าเรามีนัดกัน หืม ตอนไหนคะ ไม่เห็นจะจำได้เลย ขณะที่ตอบ ดวงตาหวานเริ่มมองหาทางหนีทีไล่ ลุกเดินไปกดปุ่ม แล้วผนังของห้องก็ถูกปกคลุมไปด้วยผ้าม่าน เท่ากับว่าตอนนี้ ห้องออกกำลังกาย กลายเป็นห้องแห่งความลับไปเสียแล้ว ไม่มีใครมองเห็นอะไรข้างในได้อีก รู้หรือเปล่า เด็กไม่ดีต้องโดนลงโทษ คุณไงคะเด็กไม่ดี เกิดทีหลังฉันอีกต่างหาก พอเธอย้อน ลุกถึงกับหน้าบึ้ง นึกอยากจะบ้าตาย เขาทำอะไรอยู่ ทำไมเขาไม่เกิดก่อนเธอกันล่ะ ร่างสูงเดินเข้าไปหาลูกตาล จากเดินเริ่มกลายเป็นวิ่ง แต่มีเหรอ ลูกตาลจะอยู่นิ่งเฉย เธอเองก็ไม่ยอมเหมือนกัน แต่สุดท้ายแล้ว หนีอย่างไรก็ไม่พ้น อุ้งมือของจอมมารลุกหรอก เราทำนัดกันแล้วเมื่อเช้าเนี้ยจำได้หรือเปล่าล่ะ เรื่องอะไรคะ มีเห็นจะจำได้เลย เธอแกล้งความจำเสื่อม เมื่อเช้าตอนที่เขาอุ้มขึ้นมานั้น ลูกตาลหนีเข้าห้องแล้วบอกว่า เธอจะอาบน้ำรอเขา แต่มีแขกมาก่อน ลูกตาลจึงไม่ได้รออยู่ที่ห้อง ให้คิดอีกทีแล้วตอบใหม่ ลุกไม่ยอมปล่อย กลิ่นของคนสวยทำให้เขา ไม่คิดจะออมมือกับเธออีกแล้ว ไม่คิด ไม่ตอบด้วยค่ะ ปล่อยฉันเถอะนะคะ ไม่ปล่อย ว้าย คุณลุก เขาตวัดเธอเข้ามาในวงแขน ก่อนจะพาไปที่เสื่อโยคะ ซึ่งปูเอาไว้ที่พื้นผืนใหญ่ ตัวเหม็น ไปอาบน้ำก่อน อีกอย่างนี่มันห้องออกกำลังกายนะคะ ไม่เห็นจะเหม็นเลย เขาว่าแล้วก้มลงจูบปิดปากผู้หญิงขี้แกล้ง จูบของลุกเต็มไปด้วยความเร่าร้อน มือสองข้างกางกั้น ไม่ยอมให้ลูกตาลดิ้นหนีไปไหน เขาบดเบียดริมฝีปากอิ่มของหญิงสาว จนกระทั่งลูกตาลไม่อาจต่อต้าน ลุกมอบสัมผัสอันแสนตราตรึงให้ จากนั้นก็ปล่อยมือบาง แล้วก็เปลี่ยนไปเกาะกุมที่อื่น ฉันรักเธอพี่สาว บทที่ 28 พี่สาว หลังจากที่ชิมรสลูกตาลอย่างอร็ดอร่อยแล้ว ลุกก็อุ้มร่างบางขึ้น เขาจุมพิตที่หน้าผากมนเบาๆ ยิ้มให้กับคนที่อายจนหน้าแดงก่ำ งั้นเดี๋ยวผมอุ้มพี่สาวกลับเองนะถ้าเดินไม่ไหว ได้ออกกำลังกายสมใจแล้วเนาะ คนบ้า ลูกตาลรีบหลับตาลง รู้สึกได้ถึงความวาบหวามจากกิจกรรมเมื่อครู่ ดีไหม ฉันรักคุณนะ ผมก็รักคุณ เธอบอกรักเขาอย่างเต็มปากแล้ว เธอรักเขาล่ะ ถ้าไม่รัก เธอจะยอมให้เขาขนาดนี้หรอ ในห้องทำงานของโดนัลด์เป็นอีกวันที่ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์ของบริษัทต้องกุมขมับ เพราะผู้ช่วยมือดีของเขาดันมาขอลาออก เธอหวังไปมุ่งมั่นกับการเรียนแทน หญิงสาวจากเมืองไทยที่เดินทางข้ามน้ำข้ามทะเล เพื่อทำงานฟรีแบบไม่ขอรับเงินเดือนอย่างลูกตาลนั้น เธอทำให้โดนัลด์ต้องทึ่งกับความสามารถ อย่างว่าล่ะ ถ้าหากไม่เอาตำแหน่งงานเก่าเธอมาคิด เพื่อนเก่าของเขาก็บอกว่า เธอคือผู้บริหาร ไม่ใช่แค่ผู้ช่วยส่วนตัวหรอก ลูกตาลมักได้รับความไว้วางใจจากทวี ให้ตัดสินใจในเรื่องใหญ่ๆได้ โดนัลด์ยื่นเช็คให้กับลูกตาล เป็นของขวัญจากบริษัท กระนั้นเธอกลับปฏิเสธ ลูกตาลไม่ขอรับอย่างเด็ดขาด เธอมาทำงานกับบริษัทระดับโลก ถือว่าได้รับประสบการณ์มหาศาลแล้ว เรื่องเงินคือเรื่องเล็กน้อย ความรู้ที่ได้จากที่นี่นั้น สามารถเอาไปต่อยอดหาเงินได้อีก
แล้วนี่ลุกไม่เข้ามาด้วยกันเหรอ
ดวงตาสีฟ้าของโดนัลด์ยิ้มเป็นประกาย เมื่อได้พูดถึงลูกของเพื่อนสนิท โดนัลด์กับทวีเป็นเพื่อนสมัยเรียน ซึ่งพวกเราเรียนโรงเรียนธุรกิจด้วยกัน ก่อนจะมีโอกาสได้รู้จักกับรอร่า มารดาของลุกอีกที ไม่ค่ะ เขาบอกว่าจะรออยู่ข้างนอกนะ เธอชวนเขามาพบเจ้านายแล้ว แต่ลุกกลับไม่ยอมมาหรอก เขาออกไปเดินรับลมหนาวที่นอกตึก
ฉันอยากจะไปงานแต่งด้วย ได้หรือเปล่า
เจ้านายถามทีเล่นทีจริง กลัวจะไม่ได้ไปงานสำคัญของคนทั้งสอง แน่นอนสิคะท่าน
ขอบคุณมากนะที่ทำงานหนักเพื่อเรา แล้วก็ขอให้โชคดี
โดนัลด์ลุกขึ้นไปสวมกอดกับลูกตาล บอกลาอีกครั้ง ก่อนที่เขาจะถอยออกมา เขาส่งลูกตาลออกไปนอกห้อง เมื่อคล้อยหลังลูกตาลแล้ว ผู้อำนวยการฝ่ายกลยุทธ์ก็นั่งลงบนโต๊ะ
เลิกกับเขา แล้วกลับมาอยู่อเมริกา มาอยู่ด้วยกันกับผม
โดนัลด์มองร่างบางในอ้อมกอดของตัวเอง เขาเกลียดทวีที่ชอบทำให้รอร่าเสียใจอยู่เรื่อย และเขาเองก็ไม่ชอบใจนัก ที่รอร่าทำร้ายตัวเองอยู่ตลอด หลังจากเลิกงานอันหนักหนาสาหัส โดนัลด์มาดื่มเหล้าในคลับขึ้นชื่อของเมือง ก่อนจะมีสาวสวยมานั่งด้วย ผู้หญิงคนนี้ก็คือรอร่า เธอบอกว่าหนีมาพักใจ เพราะจับได้ว่าสามีมีภรรยาอยู่ก่อนแล้ว แถมยังส่งเสียเลี้ยงดูแบบเป็นตัวเป็นตนอีก หญิงสาวผู้ที่ตกหลุมรักหนุ่มไทยนั้น ถึงขั้นย้ายตามทวีกลับไปที่เมืองไทย สุดท้ายก็ต้องกลับมาเช็ดน้ำตาที่บ้านเกิด รอร่ากับโดนัลด์ดื่มเหล้าแล้วปรับทุกข์ โดนัลด์ตอนนั้นชอบรอร่าเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว พอเหล้าเข้าปาก และประกอบกับการชอบพอมาตั้งแต่เด็ก ส่วนรอร่าในตอนนั้น เธออกหักจากสามีที่รัก เธอผิดหวังกับทวีมาก และแล้ว คืนนั้นสิ่งที่ไม่ถูกต้องก็เกิดขึ้น ทั้งสองเกินเลยกัน และก็มีผลกระทบตามมาจนได้
นั่นลูกของผมใช่ไหม
โดนัลด์มาเมืองไทยอีก 2-3 ครั้ง เขาอยากให้ลอร่าตัดสินใจอย่าขาดกับทวีซะ จนกระทั่งเห็นว่าเธอท้อง และท้องของเธอก็โตขึ้นทุกวัน เขาโมเมเอาว่า นั่นคือลูกของเขา อย่ามาไร้สาระ ฉันขอห้าม อย่ามาที่นี่อีก คุณจะทำให้ครอบครัวของฉันมีปัญหา รอร่าในตอนนั้นบอก
ผมไม่เข้าใจ ผู้ชายคนนั้นไม่ดี เขาไม่คู่ควรกับความรักของคุณซะด้วยซ้ำ
ฉันขอสั่ง อย่ามายุ่งกับชีวิตฉันอีกโดนัลด์ ลืมเรื่องคืนนั้นไปซะ คุณคือความผิดพลาดในชีวิตฉัน ลอร่าโทษตัวเองเสมอ เธอเมาทำให้เรื่องมันเลยเถิด แถมโดนัลด์ยังไม่ยอมลืมมันไปอีก ลอร่ากลัวเหลือเกินว่าทวีจะจับได้ เธอเป็นอย่างที่โดนัลด์ว่าไว้ แม้ผู้ชายคนนั้นไม่ดี แต่เธอก็รักเขา
ผมคือความผิดพลาดอย่างนั้นเหรอ
โดนัลด์ถึงกับยิ้มยัน เขานิ่งอยู่นาน สุดท้ายก็กล่าวขอตัว แล้วเขาก็ไม่ติดต่อรอร่าอีก ก็ในเมื่อผู้หญิงไม่เอา แล้วเราจะดื้อด้านให้ตัวเองปวดใจเล่นไปทำไมกันล่ะ หลังจากนั้นอีกหลายปี โดนัลด์ได้เห็นหน้าลุค เมื่อตอนที่อีกฝ่ายมาเรียนต่อที่อเมริกา ทวีฝากฝังเอาไว้ให้โดนัลด์ช่วยดูแลอีก เขาเห็นตัวเองในตัวของลุค ทว่าก็ไม่อาจคิดไปไกลเกินกว่านั้นก็ในเมื่อลอร่าไม่อยากให้เขายุ่ง ให้เขาลืมเรื่องคืนนั้นซะ แล้วผู้ชายอย่างโดนัลด์จะทำอะไรได้ล่ะ ในขณะที่โดนัลด์กำลังรำลึกถึงเรื่องในอดีต ลุคในตอนนี้กำลังนั่งมองผู้คนเดินไปเดินมาบนท้องถนน คนกำลังอยู่ในช่วงข้าวใหม่ปลามัน ตอนแรกตั้งใจจะให้เธอกลับคนเดียว แต่สุดท้ายทนคิดถึงไม่ไหว ลุคหอบเสื้อผ้าหนีตามเธอมา1 สัปดาห์เขามอบหมายให้กรรมการที่เหลืออยู่ดูแลไปก่อน หรือถ้าหากมีเรื่องด่วนก็ให้ติดต่อเขาได้ ลุกเดินไปหาลูกตาลที่สวมเสื้อโค้ทสีดำ ส่วนเขาสวมเสื้อโค้ทสีน้ำตาลอ่อน คุณโดนัลด์ถามหาด้วยนะคะ ลุกกุมมือเธอ พาเธอเดินไปตามท้องถนน อากาศที่นี่กำลังดีเหมาะสมกับการเดินเล่น โดนัลด์เป็นเพื่อนของเจ้าสัวทวี สมัยมาอยู่ที่นี่ใหม่ๆ โดนัลด์คอยดูแลช่วยเหลือลุกทุกอย่าง เขาไม่ค่อยอยากจะอยู่ใกล้ผู้ชายคนนั้นหรอก อาจเป็นเพราะ โดนัลด์เหมือนลุกจนเกินไป เหมือนมากจนน่ากลัวด้วย ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ลุกจะหลีกเลี่ยงเสมอ ลุกพยายามลืมเรื่องราวเหล่านี้มาเสมอ ตลอดหลายปีที่ผ่านมานี้ ลุกกลัวเหลือเกิน ว่าคำตอบที่หัวใจบางส่วนต้องการจะอยากรู้ความจริงนั้น บางทีอาจจะอยู่กับโดนัลด์ก็เป็นไปได้ ชายหนุ่มส่ายศีรษะเพื่อขับไล่ความคิด เขาไม่อยากรู้เรื่องในอดีต เรื่องปัจจุบันเท่านั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุด
หนาวหรือเปล่า ให้กอดเอาไหม
ลุกถาม ขณะเดินเคียงข้างกันไปเรื่อยๆ รถจอดอยู่ที่ถนนอีกเส้น วันนี้ก็คงเดินเล่น เดินเที่ยวกับลูกตาลไปทั้งวัน ไม่เอาค่ะ ฉันอยากไปร้านกาแฟตรงหัวมุมถนนตรงนั้น ลูกตาลจูงให้ลุกเดินตามมา มีโอกาสได้มานั่งที่ไหนกันล่ะ เพราะกว่าเธอจะเลิกงาน ร้านนี้ก็ปิดไปแล้ว
ตามใจคุณผู้หญิงอยู่แล้ว
ก็ถ้าไม่ตามใจสุดที่รัก แล้วจะให้ลุกไปตามใจใครล่ะ นิยายรักโรแมนติก กดไลค์ กดติดตามไว้ เป็นกำลังใจให้แอดมินวาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปดีๆจากพวกเรา อย่าลืมว่าเรามีนัดกันตอน 1 ทุ่มตรงนะคะ